สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำหน้าที่ 52 และ 53 กันนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในบทที่ 10 เป็นเรื่องของจำนวนนับ 21 ถึง 100 นะคะ จะทำคล้ายๆเหมือนเมื่อวาน แต่เมื่อวานนี้เขาจะมีเลขให้ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่วันนี้เขาจะให้เรานะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ นี่โจทย์เขามีมาให้ ครูนำสีไม้ใส่แก้ว 25 แท่ง เห็นไหมคะ สีไม้ คราวนี้ ในหลักสิบ สิ่งไหนตัวไหนคะอยู่ในหลักสิบ เลข 25 จะต้องเป็นเลขตัวข้างหน้านะคะ นี่คือเลข 2 2 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 20 แบบนี้ ต่อไปตัวข้างหลังคืออยู่ในหลักหน่วย 5 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 ง่ายไหมคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ แม่ค้าขายโบ แม่ค้าขายโบทำโบได้ 36 อัน นี่ 36 อัน หลักสิบคือข้างหน้า หลักหน่วยคือข้างหลัง อันนี้หลักสิบ อันนี้คือหลักหน่วย มีค่าตามนั้นนะคะ ถ้าเป็นหลักสิบให้เติม 0 ถ้าเป็นหลักหน่วยไม่ต้องเติม ข้อข้างล่างเหมือนกันนะคะ แม่ซื้อโดนัทมา 40 ชิ้น มาดูในหลักสิบก็คือข้างหน้า หลักหน่วยคือข้างหลัง ถ้าสมมุติข้อนี้เป็นหลักหน่วยเป็น 0 ข้างหลังก็ต้องมีค่าเป็น 0 เหมือนกันนะคะ หน้าที่ 53 อันนี้เขาไม่ได้ให้โจทย์มาเลย เขาบอกว่าให้เรานับตุ๊กตาหมีได้ เราต้องนับนะคะ 1 กองเท่ากับ 10 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 80 คราวนี้มีส่วนเกินมา 1 2 3 4 5 ก็เป็น 85 ใช่ไหมคะ ในหลักสิบคือเลขข้างหน้า 8 มีค่าเป็น 80 หน่วยคือตัวข้างหลังคือ 5 มีค่าเท่ากับ 5 แค่นี้ ข้างล่างนักเรียนลองนับดูนะคะ ว่ามีกี่สิบ 1 กองเท่ากับ 1 สิบนะคะ 1 สิบ 2 สิบ 3 สิบ 4 สิบ 5 สิบ 6 สิบ 7 สิบ เหมือนเดิมนะคะ มันไม่มีตัวเลยออกมาใช่ไหมคะ ไม่มีตัวเศษ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเป็นเท่าไหร่ 70 0 อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 0 วิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ